น้อยไอ้พวกทีวีแมนบอกว่าฉันไร้ประโยชน์ วันๆพวกแกไม่ได้ทำอะไรเลยบนหัวแต่อยู่ในฐาน แถมไม่ออกไปสู้ เป็นแค่ชี้นิ้วออกคำสั่งแค่นั้นแหละ เฮ้ย อยากให้ไททันคาเมล่าแมนกลับมาจังเลย อ้าว คุณคาเมล่าวูแมนยินดีต้อนรับกลับฮะ อ้าวคาเมล่าวูแมนกลับมาแล้วเหรอ อ้าวกลับมาแล้วเหรอ แล้ว DarkSpeakerman ที่ไปกับเธอล่ะ เขา ไปกับ Scientist Toilet แล้วล่ะ ฮะ ไปกับเจ้าด็อกเตอร์นะ ได้ยังไงกัน เฮ้ย ไอ้คนทรยศเอ้ยริโตะ นายกล้าว่าเขาได้ยังไง ก็มันไปกับ Scientist Toilet แล้วแปลว่ามันไปทรยศ ทรยศที่ไหนกัน เจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet มันจับฉันเป็นตัวประกันเพื่อแลกให้เขาไปกับมัน เขายอมไปกับมันเพื่อให้ฉันมีชีวิตอยู่ รอด นายไม่เข้าใจอะไรเลย นายไม่รู้จักสถานการณ์จริงด้วยซ้ำคิริโตะ พูดเหมือนว่าฉันต้องแคร์มันอย่างไงอย่างนั้นแหละเป็นเพื่อนนายนะคิริโตะ เพื่อนอย่างนั้นเหรอ ฉันจำไม่เห็นได้เลยว่าเคยไปเคยมีเพื่อนเป็นมัน แต่มันออกจากฐานน่ะ ออกจากกลุ่ม สถานการณ์มันก็เลวร้ายขึ้น มันเป็นคนทำให้เพื่อนฉันตาย DarkSpeakerman ไม่ใช่เพื่อนนายหรือไง ไม่ใช่อีกต่อไปแล้ว เจ้านั่นไม่ใช่เพื่อนฉัน นายกล้าพูดไปได้ยังไง เขาช่วยชีวิตนายมันตั้งหลายครั้ง เฮ้ยอันนั้นก็แค่โชคช่วยเท่านั้นแหละ โชคช่วยอย่างนั้นเหรอ ใจเย็นก่อนทั้งสองคนอย่าเพิ่งทะเลาะกัน แล้วใจฉันทำยังไงล่ะ ก็คือฉันอยากให้พวกนาย ไปช่วย ไปช่วย DarkSpeakerman DarkSpeakerman เหรอ แต่พวกเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาอยู่ Skibidi Toilet base ไหน ใช่ อีกอย่างหนึ่ง Skibidi Toilet มันมี ตั้งเป็นร้อยฐาน ใช่ อีกอย่างหนึ่งนะ มันไม่คุ้มหรอกที่จะเอาชีวิตไปเสี่ยงเพื่อมันน่ะ หรือว่าเธออยากจะเสี่ยงเพื่อมันล่ะ เขาเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยฉันมันนับครั้งไม่ถ้วนแล้ว แต่นายนั่นแหละไม่ยอม เสี่ยงชีวิตเพื่อใคร เธอรู้ได้ยังไง แล้วไอ้เมื่อสามปีก่อนเนี่ย ใครช่วยเธอ ฉัน ใครช่วยเธอออกจาก Skibidi Toilet base สิบก็ฉัน แล้วเธอช่วยอะไรฉันมั่ง ไม่มีเลย เธอมันก็แค่คนไร้ประโยชน์ คิริโตะ นี่นายกล้าว่าคาเมล่าวูแมนขนาดนั้นเลยเหรอฮึอยากจะไปช่วยมันก็ไปช่วยไป ฉันไม่ยอมลดตัวไปช่วยไอ้เศษเหล็กนั่นหรอก เศษเหล็กอย่างนั้นเหรอ ช่างเถอะคาเมล่าวูแมนอย่าไปถือสาเขาเลย ทีวีแมน ว่าเธอค้นหาสัญญาณ DarkSpeakerman ได้ไหม ไม่ได้เลยอ่ะ เหมือนว่า Skibidi Toilet จะตัดสัญญาณเขาอ่ะ บ้าเอ้ย นั้นเราก็เอาไททันทีวีทีวีแมนไปถล่มมันเลย ไม่ได้ ตอนนี้ไททันเราเหลือแค่ตัวเดียว ไททันสปีกเกอร์แมนก็ยังไม่กลับมา อีกอย่างหนึ่งไททันคาเมล่าแมนก็ซ่อมแซมอยู่ ฉันไม่คุ้มหรอกนะ ไม่คุ้มเลยที่จะเอาไททันทีวีแมนไปจัดการ Skibidi Toilet ทั้งหมด ถ้าไททันทีวีแมนพ่ายแพ้มาอีก คราวนี้ก็ จะแพ้อีกแล้วสิ ก็คือเธอจะไม่ยอมช่วยฉันใช่ไหมทีวีแมนสปีกเกอร์แมนพวกเราอยากช่วยแต่ว่าพวกเราไม่รู้จะช่วยยังไง ไททันก็เหลือแค่ตัวเดียว ตอนนี้เทคโนโลยีพวกส้วมมันล้ำหน้าล้ำหน้าไปมากกว่าพวกเราแล้ว ก็ได้ ถ้าพวกเธอไม่อยากจะช่วยฉัน ฉันไปเองก็ได้ นี่คาเมล่าวูแมนเดี๋ยว บ้าเอ้ย แม้แต่เพื่อนสาวของฉันยังไม่อยากไปช่วย DarkSpeakerman เฮ้ย งั้นฉันไปช่วยเองก็ได้วะ ถึงแม้จะต้องสู้ด้วยคนเดียวก็เหอะ มีอะไร เฮ้ย ไอ้พวกทีวีแมนเอ้ย เป็นเผ่าพันธุ์ที่มาคนสุดท้ายแท้ๆยังทำหน้าตาไม่รู้ร้อนรู้หนาวอะไรเลย เฮ้ย โคตรเบื่อเลย ก็ต้องตามหา Skibidi Toilet ตั้งแต่ base หนึ่งถึง base ร้อยแล้วล่ะ เฮ้ย บ้าเอ้ย ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าไม่มีใครอยากจะช่วย DarkSpeakerman แม้แต่คิริโตะนั่นเพื่อนตั้งแต่เกิดเขาเลยหึ นั่นอะไรอ่ะ ฮะ ฮึบ ฮึบ ฮะ Camerawoman มีอะไรเหรอ เออนี่อะไรอ่ะ อ๋อ มันคือเรือนจำที่ขังคนทรยศไว้น่ะ คนทรยศนี่ใครบาวคาเมล่าแมน บาวคาเมล่าแมนเหรอ เขาตายไปแล้วนี่ ยังไม่ตาย เจ้านั่นถูก Skibidi Toilet ช่วยไว้ เจ้านั่นได้นำเทคโนโลยีของ Cameraman ที วี แมน Speakerman ให้พวก Skibidi Toilet ใช้ ใช่ ไอคนทรยศอย่างเงี้ย มันสมควรตายนี่อย่าบอกนะจะประหารเขาอ่ะ ใช่ ประหารวันพรุ่งนี้ตามคำสั่งของทีวีแมน นั้นฉันขอไปพบเขาหน่อยได้ไหม ไม่ได้ มันเป็นคำสั่งของทีวีแมนเท่านั้น ฉันขอโทษ ขอโทษเรื่องอะไร Camerawoman เธอคิดจะทำอะไรอ่ะอ้อ เฮ้ย นี่เธอก็เป็นคนทรยศเหรออ่ะ เฮ้ย บ้าเอ้ย ดูที่นี่ว่าใครมา Camerawoman ขุนศึกอันดับหนึ่งของกลุ่ม Cameraman ฉันไม่รู้หรอกนะว่าแกทรยศเรื่องอะไรเบา หรือทำเรื่องเลวร้ายขนาดไหนก่อนที่จะมาที่นี่ ฉันต้องการให้แกช่วย ช่วยเหรอ ช่วยเรื่องอะไรล่ะ แกรู้จัก DarkSpeakerman ไหม รู้จักสิ แกรู้ใช่ไหมว่า Scientist Toilet อยู่ที่ไหน รู้ อยู่ที่ไหน Skibidi Toilet Base ห้า แอตแลนติส ใต้น้ำอย่างนั้นเหรอ ใช่ คนเดียวที่จะพาเธอไปได้ก็คือฉัน ได้ งั้นแกพาฉันไปทีสิ แต่ว่าถ้าฉันจะถ้าฉันทำ ถ้าเธอถ้าฉันพาเธอไป ฉันจะได้อะไรกันในการตอบแทน แกอยากได้อะไร ฉันให้หมด งั้นฉันขอ เป็นอิสระจากคุกนี้ ตกลงอย่าบอกนะว่าไอ้เสียงปึ้งปังเมื่อกี้ เธอฆ่ายามสองคนนั้น ใช่ ฉันฆ่ามันเอง ว้าว ไม่เลวดิน้องสาว อย่ามาเรียกฉันอย่างนั้น คนทรยศ แกทำแกทรยศเพื่ออะไร ทำไมแกถึงเปลี่ยนฝ่าย อยากรู้เหรอทำไมถึง ทำไมฉันถึงย้ายฝั่งอย่างนั้นเหรอ เพราะว่าพวกพันธมิตร เห็นแค่ฉันเป็นแค่หมากที่ใช้แล้วทิ้ง หมากที่ใช้แล้วทิ้งอย่างนั้นเหรอ ใช่ ฉันนั่งบาดเจ็บสาหัส ไม่มีใครช่วยฉันเลย แม้แต่ทีวีแม่ช่วยแต่ไอคิริโตะไม่เคยเห็นไอฉันหรือเหลียวแลฉันเลยแต่ว่าเจ้าด็อกเตอร์นั้นได้เข้ามาช่วยฉัน ด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ช่วยแกอย่างนั้นเหรอ ใช่ อย่าบอกนะว่าไอ้ที่แกมีชีวิตอยู่ทุกวันเนี่ย ไอ้แสนทิศช่วยแกอย่างนั้นเหรอ ใช่ เฮ้ย ก็ว่าไปพวก Skibidi Toilet ก็คนดีเหมือนกันนะแฮะ รักษาคำพูดไม่เหมือนกลุ่มพันธมิตร ไม่รู้เรื่องอะไรเลย รู้เรื่องหมายความว่ายังไงตกลงแกจะช่วยฉันไหม ช่วย แน่นอน เปิดประตูช่วย เปิดประตูซะก็ได้ โอ้ ในที่สุดฉันก็เป็นอิสระสักที อย่าคิดจะตุกติกล่ะ ฉันไม่ตุกติกแน่นอน